หลงมา เดี๋ยวความดันขึ้น
กำลังมันเลย
ก็ต้องหมันแล้ว แม่หญิงเอ้ยงามหลายสิมานั่งว่าวกับข้าพเจ้าเถอะ
ว้ายนั่งอะไรคุยพูดดีๆนะคะ
ชวนว่าวชวนว่าว
เลตยา
มาเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะ
เลตยาไม่เท่าไหร่อีนั่นตัวดีเลย มันออกหน้าออกตาเกิน
ตายแล้วเลือกไม่ถูกเลย ออกมาสองคนน้อยกว่าแล้วเนี่ย
มึงหรือ แอมปริญญา มึงพูดหาอะไร
ใจเย็นๆนะ
ใครแก่ฮะ
กูไม่เกี่ยว
เฮ้ยงานที่แล้วไม่ได้ร้องแบบนี้
ไม่เกี่ยว
อยู่หน้าเวทีห้ามพูดแก่เว้ย
จริงด้วยเนาะเออ
อาวุโสอาวุโสโอเค
โส
แม่พอมาเจอ คนใหม่
อืม
ก็ปล่อยใจ แปรผัน
โถ
มามองหน้า ตาเขม็น วันนี้ ได้เห็น ดีกัน
ปล่อยเลยค่ะเลยค่ะนี้ปล่อยเลยค่ะ คนแก่ทะเลาะกันปล่อยเลยค่ะปล่อย
รู้จักกับเขาหรือเปล่า
เอาอีกแล้ว
แต่ก็น่ารักทั้งคู่น่ารักทั้งคู่เลย
เมื่อพบเมื่อพี่นก เลยหันมาซบ เอกลักษณ์
เอก
เขาเป็น ผู้ชายหล่อมาก หล่อมากเลยอ่ะ
จริงๆหล่อมากเลยดูสิหน้าตึงเป๊ะเลยหน้ายังใสมิ้งเลย
มีเน้นด้วย
ใช้ได้
หลบมาทางนี้ก่อนวะ
อุ้ย
โอ้ย
ตึงมากเลยตึงกว่านพรัตน์อีกจริงๆ
นิสัยดี
อยู่ข้างนี้แล้วไม่ปลอดภัย
เออจะโดนแล้วไหมเนี่ย
ระวังนะข้างนั้นน่ะ
เขาเป็นผู้ชายหล่อมาก ถ้าหากจะรัก อย่าลัน พี่เอ เขามี สูตรเด็ด ทั้งเปรี้ยวเผ็ดหวานมัน
ครบชุดเลยเหรอ
เปรี้ยวเผ็ดหวานมันอย่างกับต้มแซ่บ
ผมปากไปเลยไปเลย
คล่องคอคล่องคอ
มีหวานมันของกูของกูเค็มอย่างเดียวเลย
ไม่เลี่ยงไม่หลบ นี่ แหละครบรถ ในแบบหมด เอกรักษ์ ถ้าอยู่กับพี่ ไม่มีพัก
รู้สึกอบอุ่น
รับรองน้องรักจะไม่ผ่าน
โชว์ศักยภาพ
ตั้งแต่เช้า ยันค่ำดูแลคนงาม
โอ้โห
ทุกวัน
โอ้โห
จะทำอาหารจัดหา ให้กันระยาง ไม่ได้หวัน
ทำอาหารเก่งมาก
ถ้าอยู่เอี่ยมอ่อง กับน้องแอม
อ้าวดิเทพมาตอนไหนเนี่ย
เทมาแล้วจ้า
นพรัตน์เลยพี่นพรัตน์นะ
นี่น้องกำลังเล่นอยู่นะจ๊ะ
เอาประกาศเผื่อพรุ่งนี้
จะหอมแก้ม ทั้งวัน
ทั้งวันเลย
นี่เรียกหอมแก้มทุกวันเลยตอนอยู่ไอเอง
อ๋อที่ร้องเมื่อกี้เนี่ยหอมแก้มเหรอ
เด็กกัน
ไอเราก็คิดไปอย่างอื่น
มาทางนี้
เมื่อมองเห็นชู้รู้แน่ อยากจะวิ่งแถ เข้าไปเถือ
มาอยู่ใกล้ๆกู
ถ้าอยากเอาดี
อะไรเนี่ย
กรีดเนื้อเร็วๆหน่อยมาหอมเว้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวบอกนะเนี่ยเนี่ยวันนี้อบอุ่นมากเลยนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนพี่บอกให้ใจเย็นก่อน มารับตังค์
ใจเย็นใจเย็น
มาทางนี้
อ๋อใจเย็นๆพี่
ทำนี้ก็หมุนไปทั่วทิศหมดแล้ว สู้เขาสู้เขา
ขอบคุณคุณพี่นะคะเดินทางมาจากอยุธยาค่ะ
ขอบคุณมาก
เหรอ
พี่พี่จำหนูได้ไหมเนี่ย
เขาบอกจำไม่ได้
หนูจำพี่ได้นะ
เขาจำไม่ได้
ดีแล้วเขาให้หัวหน้าคนนี้ใจเย็นๆหน่อย เอาน้องแอมน้องแอมไปรับ
อ่าน้องแอมขอบคุณคุณพี่ค่ะเดินทางมาจากอยุธยา
บอกแล้วเขาจำพี่ได้
ขอบคุณมาก
เขาจำพี่ได้เหรอเขาจำหนูไม่ได้อ่ะ มาข้างนี้ระแวง
ไหว ไหวหรือเปล่า
กำลังโมโห
วันนี้อบอุ่นรู้สึกอบอุ่นยังไงไม่รู้
ทำไมอ่ะ
เหมือนเล่นลิเกกับพ่อ พ่อทูนหัว
เออ
อ๋อ
น่ารัก
ใจหายหมดเลย
ใจเย็นๆ
ร้องเลย
นึกไม่ออกล้ำไปก่อน
ไอเราก็นึกว่าโมโห
นึกไม่ออก มีผัวเด็ก นะกูไม่ว่า แหมนี่ก็ชลาเรา ชอบอนุรักษ์
เจ็บกระดูก
ของเก่า
เจ็บกระดูกทันที
แหมพอเห็นแล้วเราชักมัน
แล้วไง ทั้งวันน่ะ
ฮะ
ทั้งวันน่ะ
นอนด้วยกันเหรอ
ขึ้นเตียงเนี่ย
มาใกล้ๆกระเทยโสโครก
กินมา
ไม่
นี่มึงจะมาหลงใกล้ๆกูอีกพากูลงไปด้วย
เนี่ยใครมีสบู่มาให้กูอาบน้ำเนี่ย
นี่ดวงไม่ดี
ตัวมึงเปียกมากนะ
มีสบู่อาบน้ำได้เลย
สำหรับผู้หญิงแบบนี้
ทำไม
น้องนกน่ามีมากนัก
โอ้โหโชว์
ต่างอยากเข้ามารู้จัก ทั้งน่ารัก ถนัด ไม่ว่าจะไลน์หรือโทรศัพท์ วันๆผมรับไม่ทัน
เยอะเยอะบอกให้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเปิดปากออกมาแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ผู้หญิงเนี่ย
ผู้หญิงหรืออะไร
ผู้หญิงนะสิ
เจ้าหนี้เปล่า
เดี๋ยวผมช่วยผมช่วย
โอ้โห
ต้องเอาเอกลักษณ์ กับ
นี่
จะเล่นเสียงทำไม
มึงไปถุยเสลดออกก่อนก็ได้
กูเหมือนกูอยู่ในโอ่งยังไงไม่รู้ตอนนี้
ร้องไป
เอกลักษณ์เอกลักษณ์เหรอ
เอกลักษณ์
เอาเอกลักษณ์กับนพลักษณ์
รู้ไปเลย
ต้องมาลองวัดกันสักคน ไม่ว่าความเก่งความทน มองแล้วมันคนละชั้น เพราะผมเคยดู อยู่ใกล้ๆของพี่นกเนี่ยแค่ไม้จิ้มฟันเนี่ย
มาด้วยกันค่ะ